YouTube ครับ เอ่อเขาบอกว่าเขาจะทำอะไรนะคะเปเปอร์
ใช่ แก้ตาราง
เปเปอร์มาเช่ เปิดไอ้ YouTube ให้เขาดู เขาก็อยากทำแต่พ่อยังไม่มีเวลาทำครับ
บางทีก็จะส่งรูปเหมือนกันบอกว่า
เดี๋ยวมีเวลาค่อยพาเขาทำเป็นเปเปอร์มาเช่แบบเล็กๆน้อยๆอะไร
ค่ะ มันอยู่นะคะอันนี้
ไม่ต้องอะไรเขาโทรมานะพี่แต่ว่า
เดี๋ยวนี้สื่อน่ารักน่ารักใน YouTube เยอะมาก
โอ้ย ก็วันนั้นเขาบอกว่าอะไรนะ
โอ้
เป็นการเสริมพัฒนาการอย่างซื้อดินน้ำมันมาให้เขาอย่างเงี้ยก็จะเปิด
รู้ไหมว่า
เออถ้ามีอะไรข่าวสารในไลน์
ปั้นดินน้ำมันแบบง่ายๆ
ในไลน์กชส
เพราะอย่าง
เอารูป
มีนะบอก
นี้
งู
หัวหน้าได้นะ
นี่
รูป
พี่อะ
เพราะหัวหน้าไม่ค่อยอ่าน
อ่าหอยทากรูปอะไรเงี้ย
โทรโทรหามันสาวบางทีมันเพิ่งจะถามพี่นกโทรมาหาหนูพี่รู้ไหมพี่พูดเรื่องอะไร
อ๋อ แต่ถ้าโทรหาหัวหน้าไม่รับสายไม่ต้องแปลกใจนะ
นั่นไหนเพื่อน
เป็นเรื่องปกติ
บางทีอะพี่ก็ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ฝาโอ่งบ้างอะไรบ้าง
โทร แทนเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้มีน้ำมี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 น้ำ
จิติมา
แล้วมาใช่ไหม
มู
ว่างสามสี่
มีมีน้ำมูน้ำมี
อีกอีกว่างค่ะ
น้ำมีน้ำมีน้ำมู
หนึ่งสองศูนย์แปดค่ะ
หนูหนูสั่งภาษา
สามชอสองหนึ่ง
ใน ในปากเขาว่าเขาแปรง
ใช่ค่ะ
อะไรนะ
ฟันบ่อยๆไหม
สามชอสองหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอ้ไม่แปรงฟันแน่เหรอเจ้าตัวเล็ก
คาบเดียวค่ะ
ดาวเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าใช่ค่ะดาวเพราะว่าคาบสี่หมอ
อืม ถ้าไม่แปรงฟันจะเป็นไงคะลูก
แล้วคาบเจ็ดวันอังคารมีใครว่างไหมคะ
อื ม
เจ็ด
คาบวิกฤตนะหนูก็เลยคาบเจ็ดอะ
อืม
ว่างว่างว่าง
อืมอยู่ไหนอยู่
ใครว่าง
อ๋อวันอังคารเหรอนึกว่าวัน
ไหนอยู่ไหน ฟันเอ๋ยฟันเอ๋ยแกอยู่ไหน
วันอังคาร สองคนค่ะขอสองคน
โอ้เรียกแกอยู่นี่
วันอังคาร
เหมือนจะ
จะ
ทิ้ง
ไม่ได้
กินเจ้าแกเลย
แม่งเลยเนี่ยโอ้โห
มันเป็นคาบวิกฤตมันไม่น่าดาวไงพี่ก็
ว้า
เฮ้ยอุ๊ยนักกีฬา
นักกีฬาโย
อยู่ธุรการเขาบอกว่าสาม
เอ๊ะ
คาบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
คน เขาธุรการ
โอ้ย
อังคารคาบเจ็ด
มันกินฟัน
ก็เขาธุรการเขาเบิกไม่ได้เป็นค่าเบิก
มันกินฟันเจ้ามันกินฟันเจ้าเอาเสียงแล้วนะอืมเจ้ามาเสียง
อ๋อตั้งแต่บ่ายสองไปเลยเหรอ
เขาห้ามเบิกทั้งวันเลย
ทั้งวัน
พี่กอง
เขา
อะไร
ให้หนูไม่ชอบแปรงเอ่อ
ธุรการ
เดี๋ยวนะธุรการคือไม่ให้ลาเบิก
แปรงฟัน
พี่ก้องแปรงฟันไม่ได้ค่ะลูก
ใช่
มีหมดตังค์
อ่า
แม่
ถ้าถึงบอ
ไม่ได้
คน
กว่า
คนต้องไปแปรงฟันให้พี่ก้องเนาะพี่ก้องเป็นด็อกด็อกพี่ก้องแปรงฟันเองไม่ได้
ถ้า แล้วพี่ ไปเลือกเบิกธุรการวันที่ไม่ได้หยุด
อืม
ไปเอาไปเอาเงินธุรการไม่เอาเงินสอน
ต้องให้คนแปรงฟัน
สบาย
การแค่ร้อย
ให้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่ได้บังคับไม่ได้นะเราให้เขาเลือกเขาจะอยู่วันไหนเขาเลือกวันนั้นหนูว่า
เอ่อต้องให้คนเลี้ยงเป็น เป็นคนแปรงฟัน
ใช่ครับ
ถือว่าเอา
โอ้โห
เอาวะ
เนี่ยเด็ก
นี่
ถ้าเราเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรอ่ะเราต้องรับผิดชอบ
ภาคเจ็ดขอสองคนมันเป็นค่าวิกฤตหาได้เก่งมาก
เยอะค่ะลูก เพราะฉะนั้น
รอวันพุธ
เอ่อพี่ค่าต้องรอก่อนนะคะ
หาได้เก่งมากวันอังคารภาคเจ็ดอะ
แต่ละละคร
ไม่มี เออ
เออได้ไหม
แต่ละของ
ได้ทุกช่องแล้ว
ได้ช่อง
ระวังปวดตาลูก
อ่ะ ทิ้งเขียนทิ้งไปเลย
ทิ้งภาคสองวันอังคารก็ทิ้งใช่ไหมคะ
กระพริบกระพริบตรงหลังหนูไหม
กระพริบค่ะ มันวิบวับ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 
สองวันอังคารทิ้งใช่ไหมคะ
ไม่ได้
เพราะรักษาพัดเอาไปแล้ว
ติ่งก็เอาไปแล้ว
โอ้ยระวังอันนี้ล่วงแตก
แล้วก็คาบสองมันสุกร์ก็ทิ้งใช่ไหมคะทิ้งสองทิ้งนะคะ
ทิ้งสามทิ้งสี่ทิ้งดูที่เนี่ยไปกา
อัชราวัน
ดูที่เนี่ย
ไปราชการ
แล้วดูสถาน
ถูกต้องไหม
กลับแล้วค่ะ
ประกอบการเนี่ย เห็นไหม
อยู่ในอะเขาเลิกเขาเลิกสู้ไม่ได้สถานประกอบการอะ
โอ้ เอามากักไว้ช้าแต่เลิกไม่ได้ตลกเออ
ไม่ใช่หรอกแต่มันไม่ใช่หรอก เราอะไปกาทำไมค่าไปผิด
พ่อขอ
ใช่
ถ้าเราไปกาค่าที่มัน
ม
ไม่วิกฤตเนี่ยจะแทน
แทนได้อะเออ
ของ
ได้ไม่ได้เสียเงิน
ก็เบิกได้ สรุปทิ้งสอง
ตัวนี
เราทิ้งแล้ว
้ได้ไหมคะ ว่ามันน่ารักไหมจ๊ะ
มันจะเหลือแต่ภาพค่ะไม่อยากจะทำ
หนักมากนะคะตัวนี้
โอ้โอ้โอ้ย
เอาไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เอาไม่ไหว
ป้านกตั้งชื่อว่าน้องมะลิค่ะ
ย น้องเล็กจ๋า
น้องมะลิจ๋า
พ่อค่ะมันคันมันเกาใหญ่เลย
หมดยัง
หาตัวหาตรงนี้เลย
ค่าจ้างหมดแล้วทิ้งไปหมดแล้ว
เขายกขาค่ะลูก
ให้เขาถึงยกขา
ที่เหลือคือภาพ
เขาจะยกขามาแตะบนมือหรือเปล่าคะ เพื่อเป็นการสวัสดี
วันพฤหัสว่างๆเนี่ยแทนที่จะได้ตังค์เนี่ย
หนูขอนะ ไม่มีโอวันพฤหัสที่สอแทนขอโคตรเหนื่อย
อ้อ
เหมือนพี่ก้อง
เลยอ่ะ
ก็ไม่ได้ตังค์อ่ะ
ไม่เบิกเลยสักคนอ่ะพวกใครไม่มีใครเบิกวันพฤหัสเลย
ใช่ไหม ขนเหมือนพี่ก้องเหรอ
บอกไหมล่ะ เห็นหยุดสาม
คนเอ้ย
มันเบิกไม่ได้
อ้าวมัน
มันเปิดได้แต่แบบ
โอ้
ได้
ว่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้มีวันหยุด
คน
ฉันกินช้อนใหญ่ตัวนะ
นะเพราะว่าเบิกได้สองคาบแล้ว
เจ้าตัวน้อย
นี่เลยอ่ะ
อ่านเรา
นะได้สองภาพอ่ะใจโล่งโล่ง
เดี๋ยวหนูไม่เป็นตัวที่ใส่ขาหา หาใน
ลมหายใจ
ใน
อ่า
ในเพจ
ลมหายใจ
โอเค
ลมหายใจ
เพราะฉะนั้นเราอ่ะ เราก็ตอนมีวันหยุดเราก็จะเบิกได้เยอะ
เดี๋ยวจะให้พี่โอมสอนนี้ให้ฟังว่า
ของ
ลม
เที่ยวมันจักรยาน
พี่
หายใจเข้า
ของพี่ที่จะเป็น
ลมหายใจเข้าบ้างนะ
พระมาพรใช่ไหมคะ
ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
ไม่บาน
ทุกพานไหลกว้าง
โอ้ยดัง
สายน้ำฉ่ำเย็น
ซ้ายน้ำอะไรนะภูผาใหญ่กว้างดังซ้ายน้ำอะไรนะ
แล้วก็ครูพิเศษเสียงใช่ไหมอ่ะ
ฉ่ำเย็น
อายอายใช่ใช่
เป็นอะไรคุณาการ
ไม่เป็นไรพี่ใส่อายไว้ก่อน
ว่าไงคะยา
ให้ เวลาเต็ม
หนูยังไม่ได้หนังสือ
สองชั่วโมงเต็ม
แล้วเป็นไงหายยังดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมแล้วตอนที่
อังบางเบา
มันบางเบา
เป็นเป็นหนักไหม
ไม่หนักคันคอนิด
อังบางเบ
แล้วเอง
เดียว
แล้วไปแล้วไม่ติดใคร
า
แล้วก็
มา
ไม่รู้เลย
อยู่ๆก็เป็น
ใช่
ยายโทรยายโทรทั้งวัน
เก่งจังเลย
บอกยายสิคะ หนูอยู่ได้ค่ะ
หนูอยู่ได้ค่ะยาย
ยายทำอะไรให้กินเนาะใช่ไหมที่บ้านยายเราทำแล้วนะ
ยายห่วงหนู หนู
ยายผัวหนู
หนูอยู่ได้ไหมคะ
อยู่ได้
ค่ะ
พรุ่งนี้หนูนอนอีกวันหนึ่งนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วเดี๋ยวก็ได้หยุดสามวัน
แล้วพรุ่งนี้เราต้องไปร่วมอะไรพิธีนะ
ไม่ต้อง
พ่อค่ะพ่อค่ะอะตรงก้านมันหนูพอเอา
ค่ะ
เสียงอืออือได้ไหมคะ
เอ่อที่เรากินมันจะเป็นอะไรคะลูกสีแดงแต่ว่าก้านสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่
เนาะที่อยู่บนไอติมใช่ไหมคะไอศครีมอ่าสีแดงอีกลูกหนึ่งสีแดงด้วยไหมคะเนาะใบก็สีเขียวก้านก็สีเขียว
พัปปะโดชูชูนะฮัปปะโดจ๋า
ใช่ลาบราดอร์
ลัปปะโดจ๋า
ใช่
แล้วปัจจุบันนี้
พี่พีสู้สู้พี่พี่สู้สู้พี่พี่ทำกันบ้านพี่สู้สู้สู้พี่พี่สู้สู้
น่าจะเยอะเลย
พอเตรียมสีเขียวให้เลยไหมคะสีเขียวพี่ค่าเอาสีเข้มเข้มหรือสีอ่อนๆคะ
อันน้องขอระบายตรงประมาณตรงนี้นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะได้
และฉันก็เก็บเข้าไป
ขอบคุณค่ะใช้แล้วต้องเก็บให้เป็นระเบียบใช่ไหมคะ
อืม
พี่พี่สู้สู้ใบไม้ขอสีเขียวได้ไหมคะ
ไม่ได้เพราะว่าคุณเมื่อกี้นะพ่อพูดถูกแล้ว
อ๋อเหรอคะ
จะตัวนี้ต้องพอปะโดมาอยู่ตรงนี้ได้เลย
อื ม
พอปะโดฉันรักนะ
ลาบราดอร์บอกว่าพี่พี่สู้สู้เย้เหลืออีกลูก
กลับบ้าน
เขาจะปล่อยแล้วเขาจะมาถึง แล้วก็จากงานที่ไม่ส่งที่ทำ
โอ้แจ๋วไปเลย
สวยเนาะสีสวยไหมคะ
ว้าวพ่อคะดู
สีนี้ชอบมากๆเลยนะคะ
ใช่
สีสว่างดีนะคะ
สว่างทำไม
ใช่สีสดสดแจ๋วแหวว
ฉัน อืมหนูหมายถึงว่าแดดเลย
อ๋อแจ๊ดแจ๋เลยใช่ไหมคะ
สามรอบ
พี่โน้ตอะแย่งกันนะคุณพี่โน้ต
พ่อคะมันใหญ่เกินไปลูกนี้ลูกนี้เล็กส่วนลูกนี้มันใหญ่พ่อช่วยระบายได้ไหม
เอ่อพี่ข้าต้องทำเองเดี๋ยวคุณครูว่าพ่อ
เพราะว่ามันเป็นของข้าว
กันบ้านของพี่ข้าใช่อ่านอีกหน่อยนึงค่ะ
ไปไหนก็ได้
แล้วก็ไม่กล้าโทรหรอก เพียก็บอกว่าพี่อยู่ทำไมพาณิชย์เดี๋ยวพี่โทรให้
พี่พี่สู้สู้พี่พี่สู้สู้ลาบราดอร์บอกพี่พี่สู้สู้พี่พี่สู้สู้พี่พี่ทำกันบ้าน
ระบายเราระบายเราพาไปโล
ลาบราดอ ร์ ใช่พี่พี่สู้สู้พี่พี่สู้สู้อ่ามา
หัวหน้าโทร
เบอร์หัวหน้าก็แย่แล้ว
ระบาย
หัวหน้าก็
อื
ไม่ออก
โทรหาหัวหน้ายัง
มหนูว่าตอนนี้สัตว์ประหลาดมา มากินฮัปปาโดของฉันแล้วนะ
เมื่อวานลูกสาวคุยกับยาย
ฮัปปาโด
โอ้
บอกว่าอย่าไปไหน
ใช่อ่าโอเค
แม่โทรหาคุณยายโทรหาแม่แม่ไม่อยู่ไปสอนให้ลูกคุยแทน
ลุยต่อ
นกเลยว่ารับเลยรับเลยแบบ
ลูกก็คุยดีมากเลยเมื่อวาน
แล้วกลับไปคุณยายถามไหมคะพี่ข้าว่าหนูนอนโรงเรียนได้ไหมลูก
ได้ไหมคะ
พี่ข้า
ของคุณครูบอกว่าให้ระบายตรงนี้นิดเดียวและตรงสุดท้ายตรงเนี้ยเอาไม่ระบาย
โอเคได้เลยค่ะ
เพราะปล่อยให้มันโปะโปะไปเลย
เหรอคะ
ที่มันบอกกับต้นไงว่ามันจะถวายพระพรถึงสิบโมงอ่ะ
แล้วก็ระบายตรงนี้ แล้วก็ระบายตรงนี้
ค่ะ ใช
มันมาถ่วายพระพรจริง
พอกัน นี่ดูสิมีไหมสาลีจะ
ถวายถวาย
เด็กก็ขึ้นมาหน่อยเดียวของหนูอะ
เหรอ
แต่ขึ้นมาส่งน้ำหนูมีคาบนึงไง
ดูดิ เออของพี่มีสี่คาบเลย
เหรอของหนูอะคาบนึงหนูบอกว่า
คาบเที่ยง โอ้ยเนาะ
เราจะถวายกันถึงสิบโมงเลยเหรอคะขาก็เป็นตะคริวนะคะ แต่ว่าก็ทยอยขึ้นมาขึ้นมาแล้วบอกว่า
โอ้ยยังน่ารักยังมา
มันก็ขึ้นมาเขาติดกับบอยขึ้นมาส่ง
ของพี่ไม่มาร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
ของพี่
เสร็จแล้ว